เปิดใจสาวโพสต์ขอบริจาคโถส้วมเจอเพื่อนบูลลี่ให้ไปขอทานเพราะคนไม่มีคือไม่มีจากกรณีนางอรไทยอายุ28ปีชาวอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาใช้ Facebook ส่วนตัวโพสต์ขอความช่วยเหลือจากคนใจบุญขอบริจาคโถส้วมเก่าหรือใหม่ก็ได้ไปในสื่อสังคมออนไลน์ก่อนถูกเพื่อนบ้านบูลลี่ให้ไปขอทานทั้งที่บ้านที่ดินถูกยึดเพราะนำไปขายฝากนายทุนเพื่อรักษาบิดาที่ป่วยด้วยโรคประจำตัว ส่งผลทําให้11ชีวิตได้รับผลกระทบอาศัยที่ดินบ้านญาติสร้างคนําหรือเพิงพักเพื่ออาศัยชั่วคราวแต่ไม่มีห้องน้ําและสิ่งอำนวยความสะดวกจึงโพสต์ขอความช่วยเหลือลงไปในสื่อสังคมออนไลน์โดยไม่คิดว่าเพื่อนบ้านจะบูลลี่ขนาดนี้ล่าสุดนายรุ่งโรธผู้อำนวยการศูนย์ดารงธรรมจังหวัดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงโดยนําเครื่องจักรกลหนักพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าสร้างห้องน้ำและปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆขณะที่หน่วยงานอื่นๆได้มอบเงินสมทบจํานวนหนึ่งตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลือครอบครัวนี้ในด้านการมีอาชีพส่วนเด็กๆก็จะมีหน่วยงานอื่นๆเข้าไปดูแล